ฝากเดย์ล้างรถให้แม่ด้วยกันละกัน
อะไร
มาแกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ เจ้าเดย์ทำไมแกเป็นอย่างนี้ฮะทำแบบนี้ทำไม
เดมเป็นอย่างนี้ยังไงก็เป็นลูกแม่นะ
เป็นลูกฉันเหรอฉันไม่มีลูกแบบนี้หรอก อ่าบูมแปรงฟันหรือยังลูก
แปรงเรียบร้อยแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วค่ะ
ดูดีๆลูก เด
ครับแม่
เดี๋ยวแม่จะพาบุ้งไปหาหมอฟันนะน่าจะได้ถอนฟันวันนี้ แล้วก็ พ่อจะไปทำธุระด้วยใช่ไหมพ่อ กับ น่าจะค่ำๆเลยนะแม่ว่า แล้วก็ฝากเดย์ล้างรถให้แม่ด้วยกันละกันนะไหนๆก็อยู่บ้านแล้ว
โอ้ก็ได้แม่
เออน่าจะกลับค่ำๆจัดการด้วยเดี๋ยวให้พี่มาช่วยดิเรียกเจ๊มาช่วย
ผักบุ้งโชคดีนะ บ๊ายบาย
กลัวพอได้ถอนฟันไปไปลูกไปอย่าลืมล้างรถให้แม่นะเดย์
เฮ้ยครับแม่
จ้ะขอบใจนะลูก
พ่อกับแม่ไม่อยู่ หาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่า ไปหาเจี๊ยบดีกว่า เจี๊ยบ
ว่าไง มีอะไรยะหล่อน
โอ้ยก็วันนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านพาน้องไปหาหมอฟัน
แล้วต้องดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าก็ต้องดีใจดิตั้งแต่เรา work from home มาเนี่ยฉันรู้สึกอึดอัดมากเลยนะ เราไปหาอะไรทำสนุกสนุกกันไหม
อะไร
เออเราอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวมา
เออเออเออรีบมานะ
เนี่ยเจี๊ยบ รบกวนหน่อยนะ
ได้เชื่อมือช่างแต่งหน้าคนนี้ได้เลย
ฉันไปเปลี่ยนชุดก่อน
ขอสวยๆ อย่าทำปีนะ เสื้อใครน่ะ
อุ้ยไม่รู้สวยดีไม่เห็น
โอ้เอาโอเค รีบๆนะ ฉันเตรียมของรอ
มาแล้วเจี๊ยบ
มามานั่งเลยเนี่ย วอร์มรองพื้นรอแล้วเนี่ยมา
ทำไงอ่ะ
ก็กระเถิบมานี่มากระเถิบมานี่ เธอฟินอะ
อุ้ยแดดร้อนมากเลย โหเจี๊ยบ
ขอเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
เปียกหมดแล้วเนี่ย ฉีดรถหรือฉีดฉันเนี่ย อ๋อ หืม ได้ยังได้ยังท่านี้ได้ไหม
ดี
อะไร
พ่อแกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ
แม่
พ่อแกทำอะไรเนี่ยฮะ
ไปเร็วแม่เห็นแล้ว
หายไปไหนวะเนี่ย วิ่งเร็วมากเลย เจ้าเดย์ กลับมาจัดการเลย
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
เจ้าเดย์เนี่ยอะไรของมันเนี่ย
แม่ทำไมต้องโกรธขนาดนั้นด้วยฮะ คนที่ต้องโกรธต้องเป็นพ่อสิแต่พ่อเห็นแม่เป็นอย่างนี้ ว้ายพ่อสงสารเจ้าเดย์ไม่ได้อะ
เป็นใครก็ต้องโกรธทั้งนั้นแหละพ่อ
แม่ให้ความสำคัญลูกชายมากกว่าลูกสาวทำไมฮะ
จะมาพูดอย่างนี้ได้ไงฉันไม่ให้ความสำคัญลูกชายมากกว่าลูกสาว
ถ้าไม่ให้ความสำคัญล่ะแล้วทำไมต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนี้ฮะ ว้ายพ่อสงสารลูกไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ไม่ไหวอย่างเงี้ย
พ่อ จะมาเดินหนีแม่ทำไมเนี่ยแล้วมาว่าแม่ทำไมเนี่ยฮะพ่อ แต่ละคน
เฮ้ย พี่ พ่อกับแม่ทะเลาะกันอยู่เนี่ย แย่แน่เลย
ฉันว่า แม่คงรู้แล้วแหละแม่เห็นขนาดนี้แล้วอ่ะ แกไปขอโทษแม่ดีๆไหมอ่ะ
ไม่เอาอะพี่ฉันกลัว
จะกลัวอะไรเนี่ยฉันอยู่ข้างแกเองเชื่อฉันสินาไปขอโทษแม่เถอะ
จะดีเหรอ
เออเชื่อฉัน หรือแกจะนอนอยู่ตรงนี้อ่ะคืนเนี้ย
ไม่เอาอะปะ
ไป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 
ก็ได้ก็ได้
ไปไป
ก็ได้ก็ได้
ไป ไหนแม่ก็รู้อยู่แล้วอ่ะไปขอโทษพ่อแม่ดีๆเออไปไปไป
เอา มาแล้วเหรอไอ้ลูกตัวดี เจ้าเดย์ทำไมแกเป็นอย่างนี้ฮะทำแบบนี้ทำไม
ผมขอโทษแม่
แม่
ขอโทษอะไรฮะ
ทำไมว่ามันแรงแบบนี้อ่ะเดมเป็นอย่างนี้ยังไงก็เป็นลูกแม่นะ
เป็นลูกฉันเหรอฉันไม่มีลูกแบบนี้หรอก
แม่
แม่ ไม่ต้องว่าลูกแรงขนาดนั้นด้วยฮะ ลูกจะเป็นอะไรก็เรื่องมันสิเราเป็นพ่อเป็นแม่นะไปบังคับลูกได้ไงฮะ
ใช่มันเป็นยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของมันแต่ฉันเป็นแม่มันฉันต้องยอมมันทุกอย่างเลยเหรอฮะ
แม่ทำไมแม่เข้าใจอะไรยากแบบนี้เนี่ย
นี่เจี๊ยบแกไม่ต้องมาว่าฉันเลยนะถ้าเป็นแกแกจะโกรธยิ่งกว่าฉันอีก แกรู้หรือเปล่าเสื้อตัวนี้ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่ดูสิเนี่ยมันเปื้อนรองพื้นแกเห็นหรือเปล่าเปื้อนลิปสติกเนี่ยและแกดูเนี่ยใหม่จริงหรือเปล่าฉันเพิ่งซื้อมาเมื่อวานแกแหกตาดูเจี๊ยบแกดูเนี่ยพ่อเห็นหรือเปล่าแล้วมันกล้าดียังไงเอาเสื้อฉันไปใส่ฮะ
นี่ นี่แม่ไม่ได้โกรธที่ผมเป็นแบบนี้เหรอแม่
แล้วทำไมฉันต้องโกรธด้วยที่แกเป็นแบบนี้ฉันรู้ตั้งนานละ
แม่แม่โกรธเรื่องเนี้ยนะ
ก็ใช่นะสิ
เออโอเค
มีสิทธิ์อะไรเอาเสื้อฉันไปใส่เนี่ยฉันซื้อมาเนี่ย สีพาสเทลเนี่ยสีโปรดฉันด้วยเนี่ยฉันยังไม่ได้ทันใส่เลยดูที่เอาไปเปื้อนลิปสติกจะซักออกได้ไง
งั้นหนูขอตัวแล้วนะคะแม่เคลียร์กับเดย์เองแล้วกันหนูไปแล้วค่ะ
ขอโทษแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวซักคืนให้แม่
ฉันไม่เอาถ้าแกอยากได้แกก็เอาไปเลยเสื้อเนี่ยแล้วซื้อมาให้ฉันใหม่ด้วยฉันไม่เอาหรอกเสื้อตัวเนี้ยแล้วแกกล้าดีไงใส่ไปล้างรถฮะ
โอ้ยขอโทษแม่ แม่
เดเดเด ตามแม่ไปสิ
แม่ขอโทษ
เดี๋ยวอยู่กับฉัน